สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาละครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าตราอัญเชิญสกินฮีโร่ห้าตำแหน่งนะครับดูซิว่ากิจกรรมนี้คุณมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปอง จะเลือก skin ไหนดี วันนี้ทีม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็ราว หก วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะจะถามว่าพี่ครับผมเนี่ยจะเอา skin ไหนดีครับพี่นะอันนี้ผมจะตอบแบบปกติที่ผมเคยตอบก็คือ ให้คุณเลือกนะครับ skin ที่ตรงกับตำแหน่งคุณนะอย่างเช่นคุณเป็นคนที่แบบเป็น main mage ก็เลือกนาตาย่าไปนะครับเลือก main carry ก็เลือกไฮเตะไปนะครับ อันนี้ไม่ยากเลยนะ แต่ว่าถ้าสมมติถามความคุ้มค่าของผมนะครับ ก็ ที่ผมคิดว่าคุ้มเนี่ยน่าจะมี สอง skin ทุกคนได้แก่ skin ของซิลกับ skin ของนาตาย่านะที่คิดว่าคุ้มนะและราคาซิลที่มาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยราคา สี่ร้อย คูปองเมื่อ หนึ่ง ปีที่แล้วนะครับส่วน skin ของนาตาย่าเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คูปองนะใครรู้ตัวเลขที่แน่ชัดก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับแต่ตัวผมเนี่ย ถ้าให้อันดับหนึ่งแล้วผมให้เป็น skin ของซิลนะอันดับสองให้เป็น skin ของอ่านาตาย่านะอันดับสามให้ skin เป็น skin ของฉีแล้วก็อันดับสี่ให้ skin ของแกร็กแล้วก็อันดับห้า skin ของไฮอาเตะ นั่นเองนะครับก็แล้วแต่นะแต่ละคนเนี่ยอาจจะให้ลำดับไม่ไม่เท่ากันนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมให้ประมาณนี้นะเพราะว่า skin ซิลเนี่ยมาได้ไม่นานนะประมาณปีเดียวเองนะครับถึงจะเป็น skin ใน limited สีส้มเนี่ยแต่ผมคิดว่า effect skill เนี่ยก็ระดับต้นๆของซิลเลยนะครับสำหรับ skin นี้นะผมพาดูดูแล้วกันนะครับอืม แล้วคือไอ้เติมรายรายวันนั้นนะมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะ แล้วทุกคนดูซิลดิ เนี่ยแล้ว skill ซิลแต่ละ skin เนี่ยทุกคนคิดว่าเป็นยังไงอะ เห็นปะ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่า skin ไหนสวยที่สุดทุกคนก็คือ skin นี้นี่แหละที่สวยที่สุด <laughs> แล้วฉะนั้นผมขออนุญาตจัด skin นี้ให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันมีชุดด้วยแล้วกันเนาะ อ่าเดี๋ยวหาว่าแบบว่าพี่โหพี่แบบซื้อได้อันแค่อันเดียวเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมซื้อเลยแล้วกันนะครับ นี่เปิดเลย อยากได้อยู่พอดีเลยนะครับซิล Gross Visisant นะครับ นี่สวยมากเลยทุกคนนะครับ ถือว่าเป็น skill skin ซิลที่ สวยต้นๆของซิลเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วผมเนี่ยมีพวกชุดของซิลด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เฮ้ยกูไม่ได้เอาไปแตก สีแดงน่าจะสวยนะครับ สีแดงกับสีม่วงน่าจะสวยประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสีหนึ่งเนี่ยเอาอะไรดี อันนี้ skin โอเมน อันนี้เลือกหนึ่ง skin ก็ต้อง skin นี่หรอปะ นี่อ้อยชุดหนึ่งชุดนะครับ ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ผมก็ทำการซื้อให้ดูแล้วเพราะว่า skin นี้ทุกคนซิลอ่ะคุ้มอยู่แล้ว นะผมรอจังหวะอย่างนี้อยู่แล้วนะยังไงเดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่านะครับมันจะมี skin ที่แพงๆเนี่ยเราลดราคามาในกิจกรรมตราอัญเชิญ skin อีกแน่นอนนั่นเองนะครับที่ถามว่าทำไมผมถึงเอากิจกรรมนี้ เพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันมันเป็นการการันตีเดียวผมสมมติผมเสียไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบคูปองเนี่ยหรือว่าเติมไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยผมก็จะได้ประมาณได้ skin มาเลยอ่ะถือคือมันค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับสำหรับผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะถ้าใครคิดเห็นยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่ก็สามารถที่จะมาพูดกันคุยกันได้หรือว่า skin ไหนคุ้มที่สุดก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้เช่นกันนะครับใครคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับโอเคเมื่อวานผมลงไปสองคลิปแล้วก็ยอดวิวเนี่ยสองอันรวมกันได้ห้าร้อยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับนี่น่า skin การันตีเท่าไหร่ครับสองร้อยกว่าคอมคูปูคัมภีร์นะผมสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับคือยังไม่ขอผ่านนะบางทีคัมภีร์ไม่พอนะเก็บไว้เจมหน้าดีกว่าเจมชอบมาเซอร์ไพรส์เป็นไม่ทันตั้งตัวนะสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับสวัสดีคมกิจสวัสดีคุณณัฐพงศ์สวัสดีคุณซินเอนิโอสวัสดีคุณทรายสกายด้วย สวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีคุณอาร์เทเรียด้วยนะครับอุ้ยมาเยอะเหมือนกันเนี่ย ตอนแรกเดี๋ยวคิดว่ามาน้อยกว่านี้นะครับอุ้ยคุณทรายสกายใกล้แล้วครับแล้วก็คุณณัฐพงศ์อยู่ที่หกสิบห้าดวงแล้วนะครับอ่าเฮ้ยเยอะอยู่นะ ดีไม่ดีคุณณัฐพงศ์เนี่ยสิ้นเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีชื่อในการสุ่ม Valor Pass ก็ได้นะครับถ้าไปถึงหนึ่งร้อยนะคิดว่านะครับ ก็อีกหนึ่งร้อยเนี่ยอาจจะเป็นเดือนหน้านะเดือนหน้านะ Valor Pass ซีซั่นหน้านะครับยังไงก็ขอบคุณคุณณัฐพงศ์มากๆนะที่ ติดตามกันนะครับ นะเราก็มีขาประจำคนใหม่นะครับยังไงเดี๋ยวถ้าถึงหนึ่งร้อยใจเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะให้ add ชื่อผมในเกมแล้วกันนะเพราะว่าเวลาแบบว่าผมแจก Valor Pass เนี่ยจะได้ส่งไปในเกมเลยนะครับสวัสดีคุณชลธารนะครับ skin โอเมนเหมือนจะได้กรอบโปรไฟล์ด้วยจริงเหรอ โอเมนเนี่ยนะเฮ้ย อ๋อหมายถึงสมมติแบบสุ่มได้นะเออว่ะโหถ้างั้นก็คือลืมเลยนะ <laughs> นะครับสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับที่แน่ๆนะครับจะกินขิงนาตยาหนึ่งแล้วก็คูปองครับเพราะว่าตอนนี้ใหม่ๆผมซื้อไปสองร้อยเจ็ดสิบเก้าคูปองเป็นรูปแบบของกดเป็นส่วนลดสามครั้งครับใครที่ซื้อกล่องแล้วได้ skin นี้คุ้มมากๆเลยนะสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับคุณบอลเนี่ยคอมเมนต์คุณภาพตลอดเลยนะมามาตลอดแล้วก็คอมเมนต์คือแบบ ตั้งใจคอมเมนต์อ่ะผมอ่านแล้วผมรู้เลยว่าตั้งใจแต่ละคลิปคือดูคลิปแล้วก็ตั้งใจคอมเมนต์นะสวัสดีคุณบอลด้วยนะครับสวัสดีคมกิจนะครับสวัสดีคุณอาร์เรียสวัสดีคุณซินิโร่สวัสดีคุณทรายสกายสวัสดีณัฐพงศ์ด้วยนะครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูทั้งสองคลิปจนจบนะครับยอดวิวสองคลิปรวมกันก็ประมาณห้าร้อยวิวพอดีนะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับทุกคนเนี่ยเรียกว่าเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปจริงๆนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยจะมีการ stream กันแน่นอนนะอุ้ยมามี่ว่ะเยสเค ตอนนี้ผมก็อัดคลิปอยู่นะ <coughs> ตอนนี้ผมก็ประมาณเที่ยงคืนสิบเจ็ดแล้วนะถ้าถามว่าง่วงไหมง่วงทุกคน ไม่ง่วงอยู่แล้ว แล้วผมเหมือนจะไม่สบายอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็พักเสียงไปเยอะนะครับ พูดน้อยมากนะวันนี้ ถ้าเทียบแล้วนะ วันนี้ผมพูดน้อยมากนะครับ ตอนนี้ถึงผมจะไปทำงานช่วงกะเย็นนะ แต่ว่าลูกค้าไม่ค่อยมีผมก็ไม่ค่อยได้พูดอะไรเยอะหรอก ก็แค่แบบพูดพยายามพูดให้น้อยๆกว่าเดิมนะครับ จะได้เทส จะได้ถนอมเสียงด้วย นะครับ โอเค เจอตัวอะไร เจอฟลอเรนติโน โอ้โห ต้องกดต้นเกมให้ได้นะครับ โอ้แล้วมันกด ดูดิ มันยังอัน skill มันยังไม่หมดเลยทุกคน ไอ้เฮีย ulti มันยังไม่ระยะเวลามันยังไม่หมดเลยอ่ะ พอเถอะ พอเถอะทุกคน มันจะไหลไปไกลแล้ว เดี๋ยวผมกดอีกตาเผื่อเจอมันแล้วกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า ศูนย์สี่ แล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถึงแพ้ผมก็จะลงนะ <laughs> ลงให้ดูมาแหละแพ้ชนะนะครับ โอเค วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆไว้เจอกันบ๊ายบายครับผมเจอกันนะผมบ๊ายบาย ไม่รู้เป็นกระต่ายอ่ะ <laughs> ป้าแบบเอออะไรตัวอะไรเนี่ย คือตัวอะไรอ่ะ คือตัวอะไรอ่ะ อะไรติดแก้ม
ขี้
มันเป็นการซูมแบบซูมแบบโซฟออกเธอมันมีซูมแบบโซฟออกและโซฟเข้าด้วยมันจะค่อยๆซูมเข้าไป ค่อยๆ smooth ด้วยเธอดิ
อันเนี้ยแหละลง YouTube
อ่าดูแก่เลยนะเนี่ย